สวัสดีค่ะ นี่ Tanchan TV 2 นะคะ นี่ก็จะมาส่งงานครูแบบเทคนิคใหม่ ซึ่งเคยลองไปแล้วคลิปหนึ่งเนาะสำหรับคนที่เห็นแล้วก็ตามนั้นแต่หนูทำไปงานเสร็จหนูจะส่งให้เธอ ก็วันนี้จะพูดเรื่องหลักธรรมในพุทธศาสนา ในเรื่องวันนี้ก็คือมรรคแปดหนทางแห่งการดับทุกข์นะคะ มี 8 ประการดังนี้ 1 สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ 2 สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ 3 สัมมาวาจา วาจาชอบ 4 สัมมากัมมันตะ การกระทำชอบ สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีวิตชอบ สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ 7 สัมมาสติ ความระลึกชอบ และ 8 สัมมาสมาธิ ความตั้งใจชอบ คลิปนี้ก็อัดไปหลายเทปจนกว่าจะได้เด้อ หยิบอัดไป 20 กว่ารอบ <laughs> By the way, thanks for 900 subscribe. Oh my god, thank you so much. I don't know what to say. Oh my god, thank you so much. Thanks for watching. So like and subscribe. Thank you so much.